สวัสดีครับ ใน iOS 16 Apple ได้เพิ่มหนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มาก ๆ ในแอป Mail ด้วยคำสั่งเตือนฉัน ที่จะเตือนให้เราตอบอีเมล ไม่พลาดอีเมลที่สำคัญอีกต่อไป เช่น อีเมลที่เรายังไม่มีเวลาตอบกลับ หรือต้องการกลับมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง วิธีตั้งการแจ้งเตือนก็ทำได้ง่าย ๆ ด้วยการแตะบนอีเมลนั้นๆ แล้วปัดไปทางขวาคำสั่งใหม่เตือนฉันในพื้นสีม่วงจะแสดงขึ้นมา เมื่อแตะเลือกคำสั่งนี้ เมนูจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เลือกการเตือนฉันในอีก1ชั่วโมง เตือนฉันคืนนี้ เตือนฉันวันพรุ่งนี้ หรือเตือนฉันภายหลัง เมื่อเลือกคำสั่งเตือนฉันภายหลัง หน้าจอใหม่จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกวัน เดือน ปี และเวลาที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยทางด้านขวาของอีเมลจะมีข้อความบอกให้ทราบด้วยครับ ว่ามีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเมื่อไหร่ พร้อมไอคอนรูปนาฬิกา ถ้าต้องการแก้ไขการแจ้งเตือนที่เราตั้งค่าเอาไว้ ให้แตะบนอีเมลแล้วปัดไปทางขวา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งเตือนฉัน เราสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงวันและเวลาแจ้งเตือนได้ รวมถึงการเอาการแจ้งเตือนออกได้อีกด้วยครับ ข้อความบอกการแจ้งเตือนพร้อมไอคอนรูปนาฬิกาก็จะหายไปครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติใหม่ของแอป Mail ที่มีประโยชน์มากๆ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 16 แล้ว จากนี้ไปสามารถตั้งการแจ้งเตือน หมดปัญหาการลืมตอบหรืออ่านอีเมลสำคัญได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ